กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปรองปรายสู่คู่สู่คนนะครับก็พบกับผมแบงค์ SomTum กับเกม PUBG Mobile <laughs> ให้เสียงอีสานโดยลำโพง เฮ้ยไปใส่น้องโอ้โหโดดลงผู้หนึ่งว่ะผู้หนึ่งเก็บปืนเก็บปืนเนาะขับล็อบบี้เลย <laughs> จังหวะนี้ผู้ใดไหวอ่ะคือผู้ชนะนะครับ เฮ้ยห้อยตีนห้อยตีนอ๋อตีกันนี่ยังอ่ะสิไปตีกันนี่ยัง <laughs> โอ้ยเขามีปืนให้ยิงตกสิมาตีจังไดเพี้ยนเอ้ย โอ้โหเสียงปืนระนำกันโอ้โห19คนเลยเหรอเอาในน้องเอายิงคนบ่มีปืนนี่แหละเอาวัด คืออย่างวะ เอ้าตัวแรกที่ผมยิงบนนอกเสยวะ อย่างวะ ร้อนเลยผม <laughs> 17คนแล้วครับอุ้ย ห้อยตีนมีห้อยตีนมาทุกคน ให้เบอร์3ไปเซอร์วิวกันเอ้า สวยเพื่อนสวยเอ้าน็อกดาวน์ว่ะน็อกดาวน์สวยนี่คือการสู้แบบ คนเทพนะครับ <laughs> คนเทพเท่านั้นนะที่จะเฮ็ดแบบนี้ได้ คือปล่อยให้หมู่ไปรับ damage เห็นไหม เราเฮาครับขึ้นไปปาด นี่นะคือจังหวะที่เทพเขาเฮ็ดกันนะครับ <laughs> ใส่หมู่เป็นเหยื่อล่อนั่นเอง <laughs> เอาดาบบ่ได้หรอโอ้โหของเต็มบ่มีกระเป๋า โอ้โหเสียงระเบิด เต็มวงเต็มบ้านไปหมดเลยอ่ะ มาอุ้ยคนข้างหน้าครับลุยแล้ว โดดกล้องจ้องยังน้องเอ้าวัด เฮ็ดยัง อุ้ย ห้อยตีนสองอันมาคน เอาคือบนฮอก อุ้ยเดี๋ยว โผล่เข้ามายังน้องโผล่เข้ามายังปาดเป็นแน่รอยนัสไอ้รอยนัสที่นี่กระโดดยิง สุดยอดสุดยอด มอบอ่ะ <laughs> ขอบคุณสำหรับโอ้โห นี่มันของแร่อะไรเนี่ยมา ขอบคุณสำหรับฟาร์มของมาให้นะครับ <laughs> เสียงปืน เสียงปืนอยู่ไสต้องมีได้ใจตรงนั้นนะ ไป ลุย Rescue เดี๋ยวสิติดตานี่ ฮอยตีนขึ้นแล้วครับ คนหนานะ บ่ทันว่ะ ผมมาดิ บ่มาว่ะเฮ้ยไอ้หมอนี่ยังถึง ว่างไหนน้องว่างไหนโอ้โหมีการนั่งย่อนั่งย่อ บ่ได้ดอกบ่ได้ดอก ฮอยตีนมาทุกคน <laughs> เดี๋ยวปั๊มเลือดก่อน ปั๊มกระสุนให้พร้อมนะครับพร้อมไฟ อยู่ใส่ อยู่ใส่ พี่รับ เขาจะพึ่งยิงนะ ปล่อยเขาพ้นกำแพงจากหน่อยแล้วเขายิงโอเคพ้นละ จังหวะนี้แหละ สวย เหลือ5คนว่ะทุกคน อยู่ของเทิงอีกตัวหนึ่งครับเดี๋ยวเขาใส่ไฟ เดี๋ยวเขาใส่ไฟป่าเข้าไปเช็คของกัน อยู่ใส่เฮ้ยเรื่องออกมาแล้วโอ้โหว่าสิดวนสิดวนแล้วน้องโอ้โห เบิ่งรุ่นน้ำแน่น้องเอ้ย
Thank you.
คนที่ตูสิดูมาดวลปืนนะเบิ่งรุ่นน้ำอายนะ อายนี่มันรุ่นไหนแล้วอะ <laughs> เหลือ6คนเฮ้ยมีคนเพิ่มเข้ามาเหรอ เอาว่ะ สุโกยดิสนีย์ อุ้ยคนข้างหน้า แน่ไปใส่น้องแน่ไปใส่ ว้า ยิงลงคมกีบมันคือจูกดีแท้ อ้าวถึงยิง เอ้าเดี๋ยว คิวฟีดบางนี่นี่ วัดเอื้อโอ้ยเอามันกระโดดลงมาเร็วแท้ อ๋อ วงมันจ่อนะครับเข้าใจอยู่เข้าใจอยู่วายุอย่างคือลงมาเร็วเนี่ย เดี๋ยวเราตามล่าหาตัวนะครับ มันอยู่ใส่กันเนี่ย อุ้ย จังหวะเขาเรียกว่าจังหวะแบบ ซิทคอมนะ ว่าสิใส่ปืนแต่เปลี่ยนมาเป็นดาบ เอาสุดยอดสุดยอด โอ้โหมันปิดประตูด้วย เอาเรื่อง <laughs>
Watch out!
เฮ้ย เฮ้ย ถือลาด โอ้โหเอ้ยบักใดวะเนี่ย
Marked a location.
ลาดผมอ่ะทุกคน เฮ้ยห้อยตีน อยู่ใส่
Help!
มันลาดผมอ่ะผู้ใดเอ้าเดี๋ยวเพื่อนเบอร์สอง โอ้โหเบอร์สองเขา <laughs> เบอร์หนึ่งถึงยิงเก็บล็อบบี้เลย <laughs> เอาเรื่องไว้หมอนี่ มันอยู่ทั้งหลังคา เข้ามาดิมันเข้ามาแล้วครับ อยู่ข้างๆอ่ะ ปั๊มเลือดรอนะเพื่อนมาสัตว์ เฮ้ย มาดิมันอีเสื้อหนาไปตรงไหนเนี่ย โอ้ได้คืนคิ้วแล้ว ไอ้หมอนี่มันค้านไปตายใส่พวกนี่ เข้าไปในบ้านละ อุ้ยเจ็บอยู่นั่นน่ะ เจ็บอยู่นะ ไปแล้ว อุ้ย บ่ได้ดอกบ่ได้ดอก พอมาเอาออกไปข้างนอกให้ยังอ่ะ ไอ้มียุ่มพีดิโอ้โห <laughs> เฮ้ย เจอปาดเขาให้อ่ะรับกาอากาศเลยบ่ล่ะ ฮะ ขั้นเขียวอ่ะ <laughs> รอบแรกเขาไปพลาดท่ายเขานะ ไป ยุ่มพีนี่เป็นปืนที่แบกสุดๆเลยนะผมว่า เป็นปืนที่ดีอ่ะ ผมว่าน่าจะแบนได้แล้วนะยุ่มพีอ่ะ คือโกงจัดๆเลยอ่ะ <laughs> โอ้โหไอ้หมอนี่ สุดยอดไปละเจอ AK เข้าไปนี่ถึงกับ ไอ้เหี้ยนี่ ซีเงี้ยเลี้ยวอ่ะ ยังเปลี่ยนปืนดีกว่าครับ เขาเป็นแบบว่าอยากเป็นเทพสเปรย์หน่อยนะ
I got supplies.
โอ้โหในอีเวนต์นี่มันเดือดจังเลยว่ะ15คิวเลยเหรอ เสียงปืนฝั่งขวาครับ เอาแล้วเอาแล้ว เดี๋ยวถือดาบต่อนะเดี๋ยวมันจะถือยิงสเปรย์เข้ามานี่หัวขาดเราเบาแล้ว เอาเรื่องจัดว่ะ โอ้ เดี๋ยวขึ้นมาถาดักเขานะมันต้องแลนมาเอาเห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้โหมีดาบมีเพลงดาบว่ะทุกคน มีเพลงดาบเหรออุ้ยโอ้โห มีฟังสายยิงมาอีก อยู่ใส่ปะ โอ้มีการนอนงูเหรอมึงอะ นอนงูเหรอ เฮ้ยไอ้หมอนี่เล่นเป็นว่ะ บโผล่มาตอนที่เขายิงด้วยอะ นึกว่าสิโลกนะ โผล่มาแต่หัวไอ้ก็ยิงได้น้อง โผล่มาแต่หัวไอ้ก็ยิงได้ มึงอย่าจื้อบ่าเนี่ยอย่ามาบังอาจ ยิงฟรีบ่หมอนี่
Watch out!
แลนบ่นี่แลนบ่นี่เดี๋ยวเขาจอบนะ จอบวันสิแลนบ่แลนครับแลนแลนแลน
Watch out!
โผล่มาดิ โผล่มา
Watch out!
สวย นอกอยู่นอกอยู่ <laughs>
Help!
ปืนฝั่งขวา เอ้าเดี๋ยวนะ โอ้หมูเขาตายไปแล้วสองแล้วเหรอ ชิป กระสุนก็ลอยล้อเหลือแต่ AK มาเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวนะมันนอกเหรอผมนึกว่าผมยิงนอกไปแล้วนะ วันมันนอก เสียงปืนข้างหน้า น่าจะอยู่ฝั่งบ้านนะครับ เมืองจากส่งแล้ว โอเคกำลังบวก โอ้โหเฮ้ย ผ่านไปนิดเดียวครับ เอ้าข้างหน้าก็มี เดี๋ยวชาร์จบ้านก่อนนะครับเฮ้ยเดี๋ยวอ้าวหมูถือเก็บว่ะ บางอาจยิงหมูหัวฮะ โดดไปไสล่ะ สวย มันอยู่นอกวงน่าจะตายนะครับหมอนี่ ปล่อยเลย บ่แม่นถูกลาดไปแล้วนะบ่เอานะ <laughs> ได้คิวแล้วครับ เดี๋ยวเอาไอ้ที่มันยิงเฮามายิงก่อนหน้าเนี่ย อยู่ฝั่งนี้แหละบ่รู้ว่ามันไปหรือไป เห็นละ โผล่มาโอ้โหแล่นมาโล่งๆสิก็ กลับล็อบบี้เลยดิน้อง เหลือ5คนแล้วครับ มา 1-4 ปะเนี่ย ฮะ นี่บ่แม่นว่ะ เหลือ4แล้ว บ่มีนะหลังบ่มีนะโอ้โหไอ้หมอนี่ วางเลยน้อง โผล่มา หรือจะวัดล่ะโอ้โห นิ่งจัดๆอะโผล่บ่ได้เลยอะ เป็นจั่งซี้ได้จั่งใดอะ อ้าวมานั่งอิหยังตรงนี้เพียงไหนเพลงดาบอ้ายน่ะเจ็บบ่ล่ะ เอาไปใส่ไปใส่ไปใส่ โอ้หรือจะวัดล่ะหรือจะวัดหรือจะวัด <laughs> เนี่ย3แล้ว มันน่าจะสู้กันได้แล้วมั้งครับตอนนี้ แล้วปั๊มเลือดปั๊มมานาปั๊มปืนให้พร้อมนะครับแล้วก็ลุย มาแล้วมาแล้ว เอ้าเรียนลงโดงมาสิเอาหัวโผล่แล้วเนาะ <laughs> ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รับชมนะ
Victory belongs to us.
ครับ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดติดตาม แล้วกดกระดิ่งไว้ในเด้อครับ ไว้แจ้งเตือนไว้ตลอดเวลา <laughs> ถ้ามักสเต็ปการเรียนแบบนี้ของผมก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกนะครับ ว้าวคลิปนี้เขาได้21เลยเหรอ เอาเรื่องว่ะ โอ้โห สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ผมก็ขอลาไปก่อนครับ ไปพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ โอ้ damage กันหลายอยู่นะเนี่ย